วันนี้มาตัดผึ้งหลวงอีกหนึ่งรังนะครับ อยู่ข้างทางเลยครับ ไม่เอาก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวหายครับ ขาวๆโบ๊ะเลยครับ หัวน้ำมีหน่อยเดียวครับ สักแบนได้ รังไม่ใหญ่ครับ ถ้ารอมาใส่ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ จรัญ เพชรบุรี ชะอำฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยๆเลยครับ ขาวโบ๊ะ ท่านใดที่สนใจน้ำผึ้งสั่งได้นะครับ เป็นก้อนแบบนี้หรือว่าสั่งเป็นกลมก็ได้ครับ รับประกันแท้ทุกหยดครับ สวยรอบแรกเลยครับ พรีเมียม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามผลงานนะครับ รับประกันครับแท้ทุกหยดน้ำผึ้งของผม ไม่มีผสมไม่มีปลอมครับ ท่านที่ซื้อประจำจะเข้าใจครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดก่อนนะครับ